ลินลินแว่นแอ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 น
เบาะนั่งเต็มตูดด้วย
เออนั่งไม่ปวดตูดบอกกูเจ็บตูดที่หาย
สวัสดีครับอยู่ในช่องของกูขี่อีแผงนะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าสำเริงฮะไม่มีแลมฮะแต่มีเพื่อน เราจะไป Lambretta and friend กันครับผมสวนผึ้งราชบุรีลุย ไอ้เหี้ยร้อนเปี้ยงเลยไอ้สัตว์ กูก็ไม่รู้จะไปทำไม The King of Minion นะเจอเจอทีมงานกันแล้วครับผม ไม่มีแลม แต่มีเพื่อน
ชั่วโมงนึงอ่ะ
อีกร้อยโล
ไม่รอมึงอ่ะชั่วโมงนึง
มันบอกรอกูชั่วโมงหนึ่งแต่เพิ่งถึงเมื่อกี้ร้องรอกูไอ้จัด อืมแล้ว
กันแดงเดี๋ยวไปก่อนกันแดงนี่ตัวดีอ่ะ พอ มองเหี้ยเลย เพราะว่าใกล้หมดเลยนี่
เศร้าอะไรเฮ้ย ไปนู่นงงอะไรวะเนี่ย
กระตอกกระตอกกระตอกมันยังมาเป็น เตือน มันตีอย่างนี้ไอ้กับเปิดกลับ
เปิดเปิดช่อง
เออเปิดน้ำมันมาด้วยกัน
Lambretta นิยมใช้ทั่วโลก เราก็อยู่กับน้าแบงค์นะฮะพามาเที่ยวงาน Lambretta and Friend นะครับผมสวนผึ้ง สองพันยี่สิบสี่ ครับผม ใครว่าสวนผึ้งอากาศดี เฮ้ยติดข้อมือก่อนเพื่อน ติดตรงไหนอ่ะ อ๋อมีเก้าอี้ให้ เหรอ
Cottura quindi.
E passa al collasso e si raggiungono nuove contrade e le giornate festive. Per gli operai la innocenza.
หมายเลขเจ็ดครับสี่สี่เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่สี่
È stata presentata ufficialmente alla stampa l'ultima creatura in ordine di caratteristiche della centocinquanta.
นะครับ
Tra le più attese gare motociclistiche dell'intera
ขอบคุณ ครับ
Proviamo, proviamo.
โคราชอีกแล้วนะครับหลานย่าโมนำโชคไปแล้วตบมือกับคุณกระแตจากโคราชเพราะว่าน้ำที่แม่งไม่เน้นจะ วันนี้คือสมุดอะไรที่เล่าให้ผมฟังนิดนึงก่อนผมไม่หนึ่งตัว อันนี้มาถือนาฬิกาก่อนลูกนี้ เดี๋ยวจะมอบแล้วพร้อมกันเลย ขอแล้วขอไม้หนึ่งตัวครับ คุณด้วย เป็นวันที่ผมดีใจมากที่ตูนโทรมา คุณรู้ไหมว่าเด็กที่โรงเรียนนั้นน่ะใส่กางเกง มีบอกมีบอกมี
ใช่เหรอ
วินเนอร์อยู่ตรงนี้ก่อนกับทีม วันนี้ใครที่บันทึกภาพกับ สามแสนเหรอ โอ้ my god ขนลุกเลยอะ
เจ๊แตนอาหารป่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะฮะสวนผึ้งนะครับ ข้างใน เลยมาทางไม่รู้หาเอง
เดียวของใครนะ
เก้งผัด ใบยี่หร่า แล้วก็ เป็นเมนูที่พี่เขาแนะนำ
ไม่ใช่มัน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 
หมูป่า
ยาก
ผัดเผ็ดลองชิมนะครับนี่พี่เจ้าของร้านนะ
เพราะว่าหาของกินยากพอมืดขึ้นมาเนี่ยแถวเนี้ย
ไม่มีแล้วจำป้ายได้
ครับ หน้าแล้งจะไม่มีน้ำละที่น้ำตกเนี่ยไม่มีน้ำเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยน้ำตกก้าวโจมก้าวชนเนี่ยไม่มีน้ำแล้ว มีแต่ก้อนหินนะขึ้นไปดูก้อนหิน
ตรงนี้
ประมาณนี้
ทางขึ้นข้างบนกี่โลครับ
ขึ้นข้างบนก็อีกประมาณสี่ห้ากิโลอยู่อะขึ้นไปที่แคมป์ตชดเลยอะนะ
เขาขึ้นไปชมได้
ได้เขาให้ขึ้น
แต่ทางขึ้นลำบากป่ะ
ไม่ลำบากหรอกรถเครื่องขึ้นสบายชิวเลย
เขาก็โจมใช่ไหมครับ
ครับผมมันเป็นทางลาดยางนี่แหละ
เอาแล้วในคลิปที่มันลงกันแบบลุกลงลุกลังอะไรพวกนั้น
ไอ้นั้นมันลูกลังนั้นมันทางเฉพาะไอ้รถแข่งนะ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 
อ๋อมันมีทางของ
เขามีรถให้เช่าเขามีรถให้เช่าที่ตีนเขาอะ
อ๋อมันมีทาง
ถ้าเราไม่ได้เอารถเครื่องไป มันมีรถให้เช่าอยู่ตรงนั้นอะ
เช่า
แบบชนิดที่ว่ามันไม่มีทางอะทางคนเดินอะมันไปคงมันได้อะ
ถ้าผมขึ้นผมต้องเจอไหมหรือผมเลี้ยงทางนั้นได้
เลี่ยงได้
ถ้าเราไปทางดีเราก็เราขับไม่เก่งเราก็ไปทางดี
เออเออ
ถ้าเราขับเก่งแล้วเราจะไปกับเขาก็ได้
กูว่าแหกแน่นอน
ถ้าเอารถถ้าเอารถมาเองผมผมพาไปได้ เออ จะไปชอบแบบถนนแบบไหนว่ามา พาไปได้ไม่ไม่ต้องเสียตังค์ผมก็พาไปเที่ยวอ่าอยากจะเที่ยวถนนแบบไหน อยากจะไปเที่ยวยังไงอะไรมา เดี๋ยวจะพาไป
แล้ว มาบ่อยอะไรดีอย่างนี้
ถ้าอยากจะกินของป่าแท้ๆเลยก็อ่าจะมาเมื่อไหร่วันไหนก็โทรศัพท์มา
สวนผึ้งมาต้องลาต้องแวะ
ต้องแวะร้านนี้
ผมชื่อเน่ง
พี่เน่งนะ
นะฮะ
พี่เน่งที่นี่ที่ไหนนะ
ห้วยผาก
พี่เน่งห้วยผากนะ
ห้วยผากอ่าฮะ
นี่ร้านอาหารป่าเอาดิโดนดิเพื่อน
หันป่าหันป่า
เดี๋ยวดิ
ช้อนอะ
นี่นะเก้งอะกวางหรือ
นี่ไง
มึงมึงรออะไรอะเพื่อนของมาครบแล้วเพื่อน
เก้งอะ
เอาช้อนอะไรเอาช้อนอะไร
เฮ้ยอาวุธลืมแจ้งอาวุธเลยตอนอันนี้เพื่อน
อันไหนเก้งอันไหนฟาง
ได้เลย
ไม่รู้อันนี้หมูป่า
อันนี้หมูป่าอันนี้
ยี่หร่า
ยี่หร่า
เอาดิเพื่อน
เอาเด็กรอข้าวเลย
กวางไหม
หวดดิ
ข้าวมันตั้ง
เม่น ว่ากินเม่นที่ไหนอาการ สั่งข้า
เม่น
ครับ
มีเอาไหมล่ะ
เฮ้ยมีเม่นด้วย
อ่า
อย่าง
ซื้อไปแกงกินที่บ้านก็ได้
แกงไม่เป็นครับ
เอาเนี่ยทำแบบเนี้ย
ไปลองกินที่นู่น
เอาไม่เป็น
เคยลองกิน
ต้อง
เอานะ
ดู
ใส่เครื่องต้องใส่เครื่องเยอะๆกลิ่นเพราะว่าของปลาเนี่ยกลิ่นมันจะซาบกว่า
อืม แล้ว แล้วแล้วเขาบอกว่าขนมันที่สะบัดแล้วมีสรรพคุณจริงไหมครับ
มันมันสะบัดไม่ออกหรอก
เหรอ
มันโง่
เนี่ยผมดู
ไอ้เรื่องของเรื่องไอ้ที่หมามันโดนทิ่มโดนอะไรมานะมันวิ่งเป็นจะกัดจะกัดเม่นนะเด็
อ๋อโดนแทงติดมา
เออเม่นมันกลางคนไว้แล้วมันก็ทิ่มมาเด็
อืมมันไม่ได้สะบัด
มันสะบัดไม่ออกหรอกถ้ามันสะบัดออกขนมันหลุดหมดเลยเม่นนะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่มีขนหรอก
กล้องมันกูไม่ค่อยโฟกัสหรอก
ชิดจัด
ต้อง
คนเปลี่ยนคนเปลี่ยนอยู่นู่น ในจานต้นโอ้โห ล้อโตไม่เลิกเท่ไอ้ล้อสิบเมื่อกี้จานต้นโอ้โห ล้อ ล้อสิบ
ล้อแปดไหมเหรอ
ล้อสิบล้อสิบล้อสิบ
อ๋อล้อสิบไง
Lambretta ล้อสิบ ไป
มาดิ let's go โอ้โห เรา
go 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 go
เฮ้ยมีเรื่อง เพื่อนถ่ายกูหน่อยเด็ดมาทำตรงนี้ได้เห็นนะ
แห้งหมดแล้วเพื่อน
อืมจิ้มโยน
ดีปะ
เจ๋ว
พี่ข้าเหรอ
พริกบ้านเรา
น่องลาย อือหือ อือหือมีของขมด้วยนี่ว่ะ
เน้นเน้น
ไว้ก่อนนะเพื่อนเก็บตัวเก่าไว้ด้วยเพื่อน
ตั้งแต่เช้าไม่ทำ
เที่ยงท
เฮ้ยเที่ยงจะบ่ายรถยนต์ออกไปกันหมดแล้ว
แต่มันมัดรถตั้งแต่เช้าแล้วไม่เสร็จเหรอ ห้าคน
ำลินแว่นแอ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 นบอกกูเจ็บตูดที่หาย มีเสียงเหรอ
ฮะ
วิดีโอมึงถ่ายรูปเลย
วิดีโอ
มีเสียงเน้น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 ด้วย ไปเถอะ เล่นอยู่นั่นเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงบ้าน ไป